สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถามว่าทำไม skin ผมเป็นอย่างนี้ คือเน็ตผมล่มนะครับ คือเน็ตล่มแม่งหาย คือเอาจริงๆ อันนี้ผมอัดไว้หลายวันแล้วแหละ มันน่าจะหายไปนาน หายไปหลายวันเลยนะครับ ถึงผมไม่ค่อยได้อัพ ไม่ค่อยได้อะไรนี่ก็คือเน็ตหาย เน็ตล่มอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าเกิดเห็นว่าอัพนี้คลิปนี้ขึ้นแล้วแสดงว่าเน็ตผมกลับมาปกติแล้วนะครับ แล้วค่อย มีอัดกันต่อ คือรอบนี้เรากลับมากันอยู่ใน Minecraft โหมด Survival ธรรมดานะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนเรียกร้อง <laughs> Hardcore พี่ตายเร็วเกินอะไรประมาณนี้ คือมันก็จริงนะครับ มันตายเร็วเกินไป คือ ก็เลยเอาวะ ตายเร็วเกินไปงั้นเราก็กลับมาอยู่กันแบบ ธรรมดาดีกว่านะครับ <laughs> โหมด Survival ธรรมดาเอาชีวิตรอดไปวันๆทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คงต้องอย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่า hardcore อย่างที่เห็นว่าเราตายไวกันเกินไป คือเอาง่ายๆผมเสียดายอะ <laughs> คือมันไม่น่าตายเลยนะเว้ยจริงๆนะครับ อันนี้เราก็จะกลับมาแบบ ธรรมดานะครับ เอาชีวิตรอดกันไปธรรมดาทำกันไปแบบ ไปเรื่อยๆ มีอะไรทำก็จะมาอัดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกิจกรรมอะไรสักนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย คือถามว่าทำไมไม่ทำ map หรืออะไรอย่างงี้ พูดถึง map คือผมไปนั่งไล่หา map อะไรวะ Minecraft A Tale of Kingdom อะไรอย่างเงี้ย คือปรากฏว่า คือผมลืมวิธีลงไปแล้ว แต่จำได้คร่าวๆแหละว่ามันลงอะไรยังไงอย่างงี้ แต่ทีเนี้ยผมลืมว่ามันลงยังไง มันต้องใช้อะไรลงบ้างนะครับเชี่ย นะครับ เลยกะว่า ไม่เอา ไม่ทำแล้วมันไม่รู้สิครับ มันหาตัวลงโหลดไม่ได้ ผมหาไม่เจอ นี่เรื่องจริงเลยนะเว้ย หาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำอีกเลย ตอนแรกก็อยากเอามาเล่น แล้วก็ ลองไปหา map survival ทั่วไปอะไรเงี้ยที่ว่าเป็นแนวแบบ Skyblock หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ทีนี้ยังไม่ค่อยเจอที่น่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าใครเจอ map ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแบบเกี่ยวกับ เอาชีวิตรอด แล้วก็มี challenge มี quest มีอะไรให้ทำอะไรเงี้ย แนะนำพิมพ์บอกทีอะไรอย่างงี้ แล้วเกิด เอางี้ดีกว่าเกิดผมเอา map ไหนมาเล่นแล้วก็ ผมเอา map คนไหนมาเล่นอ่ะ แล้ว part แรกอาจจะยังไม่ได้รับเชิญมาอะไรอย่างงี้ และ part หลังๆอื่นๆอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะ เอามาร่วมอัดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่า map ไหนมันน่าสนใจอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องหาทรัพยากรก่อน คือถามว่าเบื่อไหมกลับมาเริ่มเล่นใหม่ มันก็ไม่เบื่อหรอกนะครับ นี่ ต้องทำอย่างนี้ คือที่ทำที่ขุดหินไปเลยคือ <laughs> ผมชอบข้ามก่อน คือเอาไปทำที่ขุดหินกันเลย เอา cobblestone มาทับค้าเป็นที่ขุด ไอ้ที่ตัดไม้ ไอ้ที่ตัดหินแบบไม้อะไรอย่างเงี้ย มันไวดีนะฮะ ชี่ เล่นอันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวตายกันแล้วนะฮะ <laughs> พี่ตายเร็วไปไหนอะ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจครับจริงๆ ตอนนี้ยังไม่หาที่อยู่หรอกครับ แล้วผมจะไม่ขุดถ้ำอยู่ด้วย เชื่อเหอะ เราจะประยุกต์กันใหม่ part แรกไม่ว่าจะเป็น Create World หรือ Minecraft นี่ part แรกๆผมจะชอบขุดถ้ำอยู่ใช่ไหม <laughs> part นี้ผมก็จะขุด <laughs> หลอกหลอกหลอก part นี้ไม่ขุดแล้ว part นี้เดี๋ยวจะทำกระต๊อบเล็กๆ กระต๊อบ อุ้ย เมื่อกี้กระตุก ทำกระต๊อบเล็กๆสักนิดนึงอะไรอย่างนี้เนอะ ขุดโคกันเลย ติดมาจากเกม Create World นะเนี่ย การกระโดดเนี่ย เพราะว่ามันกระโดดได้2บล็อกใช่ปะล่ะ นี่มันได้แค่ ได้แค่ทีละบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เสียงซอมบี้ เล่น Minecraft มันก็มีดีอย่างตรงที่ว่าเวลาเราเจอแร่อะไรเงี้ย เราใช้ pickaxe ขุดได้ไง ถ้าเป็น Create World นี่ ต้องไปทำเครื่องเจาะเนาะ แต่เกมมันมีดีคนละอย่างนะ มันเพลินกันคนละอย่าง ขุดโคไว้ก่อนเลยครับ ไว้ทำไฟ part นี้ก็อาจจะกลับมาไม่นานมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ไปดูเน็ตอะไรอย่างนี้นิดนึง เพราะว่าแม่งห่างหายจากการอัพมานานมาก นานจริงๆอะ <laughs> หลายวันแล้วอะ เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง โอเค ปึ๊บ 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 โอเค ขุดโคมันก็จะช้าหน่อยเนาะ เพราะเราใช้ไม้ โอเค เก็บหินไปด้วยครับ นิดนึง อ้อ และขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ ก็ตอนแรกว่าว่าจะไม่เอามาพูดกับว่าจะปล่อยผ่าน แต่มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเห็นมันก็หลายคอมเมนต์ บางคนเขาก็เข้าใจแล้ว บางคนโอเคผมก็เข้าใจในมุมมองของคนที่มาเม้นต์อ่ะ แต่ทีนี้ ยังไงอ่ะ คือเรื่องมันก็ผ่านกันไปนานเนิ่นนานไปแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบเกี่ยวข้องอ่ะ คือพูดง่ายก็คือเวลาจะเม้นอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดผมบอกไปแล้วยังไงก็คืออย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ ไม่ต้องมาเม้นอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ เม้นอะไรให้ที่มันเกี่ยวกับคลิปอะ ให้มันแบบแบบพี่อย่างงู้นอย่างงี้ เม้นอย่างอื่นผมจะไม่ว่าไม่อะไรเลย แต่เม้นอย่างงี้คือแบบบางทีมันก็เยอะเกินไปเนาะนะครับ คือเอาง่ายๆลองมองมุมมองของเราบ้างแบบโดนอย่างนี้แล้ว มันจะรู้สึกยังไงแบบแบบอัดคลิปแล้วมาเม้นอย่างเงี้ย คือ เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับ เวลาเราเม้นอะไรกันอย่างเงี้ย นะครับ โอเค รู้เรื่องเนาะ โอเค คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ ปึ๊บ อันนี้ตัดไม้ก่อนเลย นี่ผมจะทำบ้านอยู่ตรงนี้แหละ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน เนี่ยแหละ มันไวตรงนี้แหละ เวลาคราฟอันเนี้ย โอเค อันนี้ไม่ใหญ่เนาะ ปุ๊บ โอเค ไหน ฆ่าไก่สักนิดนึงดีกว่า เอาชิดลืม โอ้โห ไก่เยอะดีนะ อุ้ยไข่ อุ้ยแอปเปิลด้วย เอา ซิกแซกเหรอ โอ้โห ไข่สองฟองพอดีเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน กินแอปเปิลก่อน โอเค เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอเคนะครับ ขออภัยนะครับ พอดีว่ากดออกไปดูข้างนอกมาว่า มันอัดหรือเปล่า <laughs> เผื่อพลาด เอาใส่ฟังเป็นด้านแบบนึง โอเค เรียบร้อยได้ละ มัน ได้ละ เก็บไว้นะครับ คือเก็บไว้ก่อน แม่งเฮ้ย ไก่จ้า ฮึ โอเคครับ เก็บต้นไม้ก่อน นี่เดี๋ยวจะทำบางอย่างตรงนู้นนี่น่าไปมากเลยอะ บอกตรง บนยอดเขาบนโน้นอะ ผมต้องการดินมาถมตรงนี้ แม่ง <laughs> มาต่อ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อันนี้เอ้ยไม่รู้สินะ แต่คือตอนนี้ผมอัดตอนกลางวัน นะครับ ก็อาจจะมีอะไรวุ่นนิดนึงนะฮะ เพราะที่บ้านมันมีเด็กนะครับ หลาน <laughs> ซึ่งมันชอบวิ่งมาเข้าห้องนู้นห้องนี้ เมื่อกี้ก็มาเคาะ ก็เลยไปดูนิดนึง โอเคมา 1 2 3 ตึ๊บปุ๊บ เหลือ2ก้อน เฮ้ย ต้นไม้แก้ว อ๋อ โอเค เราจะทำแค่ตรงนี้ก่อน กระต๊อบเล็กๆ ปึ๊บ ซึ่งตอนนี้แม่งจะมืดแล้ว โอเค เอาอันเดียวครับพี่ ปึ๊บปึ๊บเอาไก่ไปเผาก่อน เรา ใช้นี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า โคนี่มันได้7อัน มันจะไม่คุ้มนะครับ ทำบ้าน บอกแล้วว่ารอบนี้ผมจะไม่นี่ อ๋อ มึงไม่ดูดมาวะ ผมจะไม่อยู่ในถ้ำ
เอมเติมแก๊สด้วย
ครับอะไรต่อเดี๋ยววะ ใช่ อันผมอยากได้พื้นบ้านเป็นพื้นสีขาว โอเค บ้านเรายกสูงไหม ไม่ต้องหรอก ยกสูงเหอะ ต้องทำเสาก่อน ใช่ นี่1 2 2 4 4ประตูบ้าน นี่ไง ประมาณนี้พอครับ ไม่ต้องใหญ่มากครับ อยู่แค่วันแรก อ๋อ อึ๊บ โอเค ต่อไปก็ พื้นเดี๋ยวก่อนนะครับ เอ้ย ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยปูแป๊บหนึ่ง ขอปูตรงนี้ก่อน ประยุกต์ใหม่ครับ คือไม่อยาก <laughs> คืออยู่แม่งแต่ในถ้ำอ่ะ เอาจริงๆ จริงๆข้างๆนี่ยังไม่ต้องปูก็ได้นะ เพราะว่าไอ้นี่ ปึ๊บ มันต้องอันนี้ คือจะยังไม่ทำหลังคาหรอก ถ้าอยากประหยัดพื้นที่ ง่ายๆเลย ประหยัดเสา <laughs> ใช่ ขุดพื้นปูพื้นเป็นพื้นง่ายกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคได้กันละ หม่ำก่อนครับ แล้วตรงนี้ครับเสาไปเลยครับ มับ โอเค เอ้ยผมได้เปิดหมอนเปล่าวะ เปิดนะครับ normal ด้วย โอเค โอเค คืนแรกทุกทีเราจะอยู่กันแต่ในถ้ำนะครับ รอบนี้เราก็ อยู่ขออยู่ในบ้านเนี่ยเหอะ ดีไม่ดี เอ้ย อ๋อ ฮาโลวีน ใช่ใช่ อ๋อ มีงี้ด้วย เดี๋ยวขอไปบู๊ก่อนเผื่อมันจะได้ อะไรจากตัวมันมานิดนึงแบบฟักคงฟังกิ้ง ไหน โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าเว้ย ฮาโลวีน อ้าว แล้วตัวที่ไม่ได้ใส่หมวกนี่คืออะไรวะ สู้ในน้ำครับได้เปรียบที่สุด ไม่มันระเบิดก็ระเบิดอยู่แค่ในน้ำ ทำไม มาเหอะครับ มาเหอะครับ creeper ระเบิดแล้วครับขึ้นไปขึ้นไป ไหนได้แล้ววะ ก็ยังไม่มีอะไร drop นี่ อ๋อหรือว่าเป็นแค่ concept เฉยๆ creeper ตุ้ม อุ้ยไอ้เหี้ย skeleton skeleton นี่ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันมีอะไร drop หรือเปล่าพวกฮาโลวีนแต่รู้สึกว่า มันจะยังไม่มีอะไร drop มาให้นะฮะ โอเคตรงนี้เราก็ พระเจ้านี้เก็บไงวะ 1 2 3ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวประตูเข้าบ้านเราจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เอานะฮะ นี่ อ้าวข้างๆแค่4เองเหรอวะ ถ้างั้นก็ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค จริงๆเราต้องควรที่จะทำกระจกเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องทำ เอ้า ไม้ไม่พอ <laughs> ไม้ไม่พอไม้ไม่พอไม้ไม่พอ ไม้ไม่พอนะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ดงไม้อยู่ใกล้ๆปึ๊บปึ๊บ 1 2 3คือภารกิจนี้ก็ part นี้แค่ทำบ้านอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยก่อน เชี่ยไม่ถึง เอาไม่ถึงอะ โอเค แล้วก็คราฟไปเลย ตามจริงมันต้องขึ้นสูงกว่านี้อันหนึ่งนะเนี่ย เนี่ย เพราะว่าบ้านคือบ้านมันต้อง3บล็อกกันเนาะ ใช่ใช่ใช่เพราะงั้นไม่หายต้นหนึ่ง ตึ๊ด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 โอ้ย skeleton วายวายวืดวืด วายวายวายเต็มเต็มเลย อือหือรอดไป ต้นนี้ตัดไปแล้ว ต้นนี้ เสี่ยว creeper มากหันหลังอย่างเงี้ย อือฮึ Enderman ครับวิธีตีง่ายๆเลย ไหนวะ โอ้โหเสียงแม่งสุดยอด ไหนวะ ไหนวะ อ้าวไปแล้วเหรอ ก็ยังอยู่ อ๋อเนี่ย โดอยู่แค่นั้นเนี่ย โด มาดิ โอ้โอ้ โอ้ บ้านกูอยู่ไหน ทางนู้นทางนู้นทางนู้น อันนู้นทางนู้น Enderman โถ่เอ้ยดีนะเนี่ยเป็นโหมดธรรมดา <laughs> โชคดีครับโชคดีโชคดีไปโชคดีไป ถ้าเป็น hardcore ก็เดี้ยงไปแล้วครับ เป็น hardcore นี่ผมจะโดนด่าอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอพี่ตายอีกแล้วเหรอ เอ้ยบ้านอยู่ทางโน้นนี่หว่า skeleton ไม่กลัวครับวายเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดเฮ้ยมันยิงรัวจังวะอ๋อไฟไหม้ไฟไหม้ โอเค ขึ้นไปทางนี้ นี่บ้านใครโอ้ยังอยู่เลย อยู่ใช่ไหม วาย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 สู้ก็สู้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้สักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อ อ๋อ แล้วให้อาตุ๋ยรอเอาไปเลยใช่ไหม แม่ ขออภัยจริงๆ part นี้รู้สึกว่าจะติดขัดบ่อยเหลือเกินเพราะว่าพอดี ตอนนี้ทำงานอยู่ ทำงานนะครับแต่วันนี้พ่วงพักเที่ยงผมเลยกลับมาบ้าน วางจัดเลยอัดซะหน่อยนึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องไปกันละแป๊บหนึ่งขอทำบ้านให้เรียบร้อยก่อน ถามว่าพี่เอ็มทำงานอะไรคือธุรกิจที่บ้านนะครับ โอ เค เอาไม่ใช่อันนี้ ไอ้อันนี้เนี่ย อันนี้คราฟมา ถูกต้องเปล่าวะเชี่ยอีกแล้วกู เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้เนาะ ขาดไปขาดไป เดี๋ยวก่อนก็ได้ นี่พอดีเลยนะหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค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  อีกบล็อกหนึ่งแล้วก็เอ้า ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ <laughs> บ้านหลังแรกครับไม่ใช่โครงการรถคันแรกเด้อ โอ้ไม่หมดเว้ยเฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย เอาไก่เฮ้ยพอดีเลยอะ จับไก่ขังไว้ในบ้านครับ <laughs> อ๋อลืมไม้นั้นขาดอันหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แหละฮะบ้านหลังแรกของเรา แต่ไปค้าประตูก่อน โอ้โหมันดึงมา3อันเลยเหรอวะ ลืม อยู่ในนี้เนี่ยลูก โอเค ขอไม้สีขาวสักหน่อยดีครับ part นี้เราจบแบบมีบ้านนะครับเพราะทุกทีนี่แม่ง อย่างที่เห็นอยู่ในถ้ำ โอเค โอเค ไก่ <laughs> บ้านเราแบบ มันดูแปลกๆนะเพราะว่ามันยังไม่มีหลังคา ไม่เป็นไรครับแค่โอ้โหแค่ part แรกเรามีบ้านอยู่นี่ก็ สุดยอดแล้วนะฮะทุกทีนี้แม่ง เอ้ยใหม่นึกว่าใหม่จะล่วง อย่าเพิ่งล่วงนะคะลูก ปรับมา แจ่มแจ่มแจ่ม ขุดแค่นี้ ทำเป็นกระจก แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคเลย ย้ายของก่อน เฮ้ยย้ายตรงนี้ก็ได้นี่วะ ไม่ถึงอีก เอ้าผมไม่ได้ครับ iron pickaxe ก่อน เอ้าออกไปแล้วไม่เป็นไรครับมันก็อยู่แค่แถวนี้แหละ ครับ iron pickaxe ก่อน โอเค ขุดอันนี้ ปั๊บ แล้วก็เอาไปตั้ง แค่นี้แหละครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ผมก็มากันเพียงแค่นี้แหละ เพราะว่าเน็ตมันยังไม่ดี ไม่รู้จะได้อัพได้ตอนไหนก็อัดดองไว้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าเราจะไปทำอะไร อย่าลืมนะครับ ที่ผมบอกมี map อะไรก็ช่วยกันแนะนำหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ